นะครับมารับชมครับคู่ปิดท้ายรายการครับ เพชรยุพินเจฟมวยไทยครับหรือเดิมโชควอเพชรพูนครับ นักชกจากจังหวัดนครราชสีมาครับลูกหลานย่าโมเมืองโคราชครับปัจจุบันนี้ก็40แล้วนะครับผมยศพัฒน์ เรียกได้ว่าเมื่อ30นี้ต้องบอกว่ายังแจ๋วนะครับ40นี่ก็ยังไหวครับสำหรับพี่โชคของเราครับเพชรยุพิน ห่างกัน10ปีครับกับทางด้านมุมน้ำเงินครับหูหยงหาวครับนักชกจากประเทศจีนครับอายุ30ปีครับ นะครับเตะขวาล่างครับต้องบอกว่าได้เปรียบช่วงตัวสูงครับได้เปรียบช่วงตัวกว่าครับทางด้านของ หนียงหาวครับ หูยงหาวครับขออภัยครับ เดี๋ยวผลักออกครับหูยงหาว ขยับเข้าหาครับโชค ความเก่านี่ไม่ต้องพูดถึงครับเต็มกระเป๋าอยู่แล้วครับโชคขออภัยครับเพชรยุพินครับมาติดเรียกแกว่าโชคครับ ดูครับจับพลิกเหลี่ยมมาครับ จานจุนทรธารกจัดครับหรือจานกังวานครับเบรกไว้ก่อนครับสับชกใหม่ครับ นี่นะครับหมัด 1-2 ลำตัวแล้วขึ้นบนครับทางด้านของยงหาวครับ ดูครับฮุกซ้ายฮุกขวาลำตัวครับยงหาว ขยับครับเตะซ้ายครับเพชรยุพิน นี่แหละครับมาเจอหมัดขวาของเพชรยุพินครับตีเข่าซ้ายครับหูยงหาวแล้วเจอเหลี่ยมของเพชรยุพินครับหงายท้องลงไป เดี๋ยวเตะซ้ายครับหูยงหาว เตะซ้ายล่างครับ ขยับบังไว้ครับทางด้านของเพชรยุพิน ดูครับเลือกแล้วครับเตะขาครับเพชรยุพินถีบครับ เรียกได้ว่าเดินไล่ไปเลยครับทางด้านของเพชรยุพิน ดูครับหมัด 1-2 เตะซ้ายสูงครับเพชรยุพินหมัดนี่แหละครับงัดขวาครับของหูยงหาวครับ ดูครับต่อยหมัด 1-2 ครับเพชรยุพินจิ้มขวาลำตัวฮุกซ้ายบน แล้วงัดขวาแทงซ้ายกลับคืนครับหูยงหาวแทงขวาต่อยขวาครับหูยงหาว ดูครับกระโดดต่อยขวาครับเตะซ้ายครับหูยงหาวครับ หมดยกที่หนึ่งครับ นะครับมารับชมกันต่อครับในยกที่2ครับ ดูครับเตะมาเนี่ยครับแยบครับแยบครับทางด้านของหูยงหาวเตะซ้ายครับ ขยับเข้าหาครับโชคเตะขวาล่างกลับคืนครับ หูยงหาวเตะขวาครับ แล้วยังไงครับพยายามล็อกคอแต่ว่าเจอเข่าซ้ายของโชคครับเกี่ยวคอแทงซ้ายครับโชคขออภัยครับเพชรยุพินครับ มา ติดเรียกแกโชคไปแล้วครับ ดูครับเตะซ้ายครับมาผลักออกครับโอ้ยเกือบโดนลูกตามน้ำของเพชรยุพินครับ ดูครับเตะขวาครับเพชรยุพินเตะขวากลับคืนครับหูยงหาวแล้วเนี่ยครับหมัดขวาลำตัวถีบซ้ายครับหูยงหาว แล้วเนี่ยครับแทงซ้ายครับพยายามสวนหมัดครับเพชรยุพินเตะขวาครับเพชรยุพินเตะขวามาครับมา ดูครับกดไปครับเหลี่ยมครับมาแทงเข่าขวาครับเพชรยุพิน จานกังวานครับจับแยกครับ ดูครับ ต่อยขวาลำตัวครับหูยงหาวพยายามถีบซ้ายแต่ว่าเจอแข้งขวาล่างของโชคครับ ต่อยขวาครับหูยงหาวฮุกขวามาครับโชคเอาเพชรยุพินครับโอ้ย หลงไปหมดแล้วครับดูครับโอ้โหแล้วเจอเหลี่ยมของเพชรยุพินครับหงายท้องลงไปครับ มานานๆทีก็จะใช้ชื่อนี้นะยอดพัฒน์ <coughs> ดูครับอ้าวเตะขวาออกไปครับเพชรยุพินเตะซ้ายครับ เตะขวาล่างครับแล้วเนี่ยครับหมัด 1-2 ครับผลักออกครับหูยงหาว เตะขวาครับน่าเนี่ยนะครับกดคอแทงเข่าซ้ายครับเพชรยุพิน แล้วเนี่ยครับแทงซ้ายกลับคืนครับหูยงหาว หมัด 1-2 ครับอ้าวหมัดขวาแรกครับเพชรยุพินต่อยขวา ฮุกขวามาครับหูยงหาวถีบซ้ายออกมา แทงซ้ายกลับคืนไปครับเพชรยุพินพยายามใช้เหลี่ยมล่างแต่ว่าเสียจังหวะล่วงลงไปเองครับเพชรยุพินครับโอ้โห ถึงกระสายหัวครับเพชรยุพิน เนี่ยครับตัดลำตัวครับหูยงหาวดูครับตัดลำตัวครับแหมคีบคอไว้อยู่ครับหูเพชรยุพิน ดูครับเตะขวาสูงครับหูยงหาว มาเนี่ยครับพยายามจะเททิ้งครับเพชรยุพินหมดยกที่2ครับ ครับมาดูกันต่อครับในยกที่3ครับยกสุดท้ายครับ ดูครับถีบซ้ายครับหูยงหาวแล้วหมัด 1-2 ครับ เพชรยุพินขยับเข้าหาเนี่ยครับแต่ว่าหมัดแยบ ของแกนี่ถือว่าทำได้ดีเลยครับทางด้านของหูยงหาวครับดูครับเอาโดนหมัดขวาของเพชรยุพินครับ ดูครับฮุกขวาต่อยซ้ายครับ ฮุกซ้ายลำตัวครับหูยงหาว เนี่ยครับต่อยซ้ายลำตัวแทงซ้ายครับหูยงหาว เกี่ยวคอไว้อยู่ครับเพชรยุพินจานกังวานครับจับแยกครับ ขยับครับมาเตะขวาล่างครับหูยงหาว จิ้มขวาลำตัวครับหูยงหาวเตะขวากลับคืนไปครับเพชรยุพิน ดูครับมาเนี่ยครับโดนหมัดขวาถักๆของหูยงหาวครับเพชรยุพิน ดูครับแทงซ้ายครับเพชรยุพิน เตะขวาล่างครับเพชรยุพิน มีแทงซ้ายกลับคืนครับหูยงหาว ดูครับขยับเข้าหาครับพยายามงัดขวาครับแต่ว่าเนี่ยครับเข่าขวาของโชคครับ โอ้โหมาโดนเข่าซ้ายของหูยงหาวครับเพชรยุพินเตะขวาครับหูยงหาว เพชรยุพินว่าไงครับมาทุบขวาลำตัวครับหูยงหาวผลักออกมา แล้วนี่แหละครับเตะขวากลับคืนครับเพชรยุพิน เนี่ยครับเตะขวาครับเจอแข้งขวาของเพชรยุพินครับหูยงหาว เอาละครับวัดระยะครับเตะขวาล่างครับหูยงหาว แทงซ้ายครับเพชรยุพิน จานกังวานครับจับแยกครับสับชกใหม่ครับ ดูครับเตะขวาสูงครับหูยงหาว มาครับถอยออกมาครับเพชรยุพินแล้วเนี่ยครับพยายามจะจับครับ ดูครับเตะซ้ายครับจับได้แล้วเจอเหลี่ยมล่างของเพชรยุพินครับหงายท้องลงไปครับหูยงหาว อ้าวมาดูครับหมัด 1-2 ของ มาเนี่ยนะครับโชคกับบวกกลับคืนมาเหมือนกันครับโอ้โห หมดยกสุดท้ายครับ
是 Winner Bunu Boxer 蓝方胜。